ออกเตน ทุกคนต้องได้ยินรู้จักชื่อนี้
โอ้สายยิงมันล้มไปอีกตัวละเสียดาย
ผมแม่งล้มด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอกพี่เลยเสียจังหวะ
ถ้ามีกระสุนพี่กล้าบวกยาวอยู่กระสุนจะหมดไงต้องยิงประหยัดเหี้ย
กระสุนโหแม่งเหลือ หลายเลยผมอะ
Safety's out. Weapons free.
นะ
เออผมนี่ยังโอ้โหอยากบวกใจจะขาดอะ
พี่ พี่มีไอ้เหี้ยพามัน ลงโหดๆแล้ว
Reckless and full of wrecks. Let's go.
เราเน้นมัน
Introducing your champion.
คือ
เอาลงแรงน่ะ
เออลงแรง
I'm the jump master. Ready up.
เอามันมันเลย
Just spotted someone out there. Forget I said anything.
ใครโดดวะกูโดดเหรออ๋อชิบหาย
Eeny, meeny, miny.
ไปเลยทันอยู่ไปเลย
Uh, how about there?
อยู่ไหนเนี่ยไม่ได้ดู
เอาปิด
ไม่ทันไม่ทันไม่ เห็น
Eeny, meeny, miny.
ไม่ทันแล้ว
How about there?
ที่ไหนที่ไหน
ไม่รู้แล้วว่ะ
With the jets! Let's check out this area.
ตี้สองตี้ตี้เดียวมั้งน่าตี้เดียวสองตี้
อืม อาร์คิเตอร์โอเคได้
Must go faster!
เออค่อยชั่วหน่อยพี่แม่งใช้แผ่นรองเมาส์ให้โคตรแจ๋วอะ
แม่งอุตส่าห์วิ่งไปอย่างเร็วไม่มีของ
Got our first worm food, compadres.
ยิงอยู่ฝั่งซ้ายอะ
อืม
Let's go this way.
พี่เลยวิ่งกลับ นี่
We're inside the ring. One less thing to worry about.
ระวังเด้อ
อืม
ไอ้นั่นไปไหนวะ
แถวนี้ไม่มีของเลยหรออีกคนนึงไปไหนวะ
ไม่รู้พี่ยังไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวแป้ง โอ้โห
Let's go this way.
ไม่เห็นมีของให้เก็บวะแถวนี้โอ้คงมายากจนแท้แบบนี้โอ้อยู่ใกล้ให้มันยิงกันก่อน
ตายแล้ว
Tag the cargo bot.
ปิดไฟดีกว่ารอดไปก่อนนะ
Ah, champion's out. Drone's ours for the taking.
มันแตกแล้วเลย
เฮ้ยมีคนสแกนเว้ยแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวค่อยมา
มันแข็งเลย
เออ
พี่ดูให้อยู่พี่อยู่ข้างบนเห็นละเห็นละเห็นละตรงนู้นสามคนเลย
มา โอเค
โอ้โอ้โหไรเฟิลนัดเดียวกูเกือบตายแหละแรงม่วงอืม
Right down there.
ไอ้เหี้ยโดนทั้งอันตีทั้งนี้
Taking fire.
มันมาหาพี่ละ
Off the mic. I'm spotted.
เพื่อนเพื่อน
อ้อมไปอ้อมไป โอเคเพื่อนยิงตาย
เพื่อนเพื่อน
กำลังมาช่วย
Jump pad out.
เพื่อนตายแล้วนี่หว่าตายหมดแล้วยิงหมดตี้แล้วเออ
หมดแล้วเนี่ย แล้วโอ้โหไอ้เหี้ยยังโหด
เฮ้ยเพื่อนเราโหดจังเลยชอบชอบตรงนี้แหละ
แท้ ไม่โหดแท้
เราจะได้ไป
มีปืนไหมจ๊ะ ขอปืนให้ฉันหน่อยจ้ะ
โหดจุงเบย
เรียบ
ก็มาดิจุ๊บจุ๊บ
นั่งเลยเก่งไหมวะนะเจ้าอ่ะ ทีนี้มันน่าฟังหมดแล้วอ้อนมากทางนี้
ไป
จะมานะ ที่ว่ามันฟาร์มหมดแล้ว
เอา เหรอ เอองั้นเราไปตรงนี้ก่อน ไปเอ่อ ไปตรงนี้
Let's reposition here.
ไป ไปไหม
Must go faster.
ได้ยินเสียงปืนไหม ชัดเลย
อืม
มันน่าจะแถวน่า จะ
Hells yeah, half the squads are toast.
น่าจะแถวนี้แหละ แถวเนี้ย
Let's reposition here.
ได้ยินเสียง
แม่งไม่มีของให้เก็บเลยวะ
อืม
Movement in progress.
เพื่อนระวังเพื่อน ตามไม่ทันนะ
Let's check out this area.
อืม
We're already in the ring.
ไม่รีบเข้าหรอก
กลัวแบบเจอแบบไม่คาดฝัน
Let's go this way.
เออแม่งกำลังแบบนั่งประชุมกันอยู่เลย ลำกูซะเหี้ย
ตึกก็ไม่ค่อยมีของอ่ะ
อืม
แถวนั้นไม่ค่อยมี
มันเป็น ลงแรงไม่ค่อยมีของด้วยหรอวะ มันก็จะ
ไม่ไม่ไม่เป็นที่เป็นที่
ลดเกิน
Attention, delivering care package.
Care package touching down. They usually carry rare platforms.
เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเก็บแล้ว
มีใครเล่นปืนหนักไหมเนี่ยไม่มีเนาะ
ที่เล่นสปิตฟราย นะ ตรงนี้ตรงนี้ปืน
มี
Ready, set, go!
มีร่องรอยการเปิดกล่อง
อือฮึเฮ้ยมันยิงมันยิงตึกหน้าพี่ตึกหน้าพี่
mark เลยด่วนเลย
ตึกเนี้ย
What do you think is over here?
ยิงมันยิงพี่จ๊อบหรือว่ามันยิงกันเอง
มันยิงยิงกันเอง
โอเค
แม่งน่าจะไม่เห็นพี่นะถ้าเห็นพี่น่าโดนแล้วเมื่อกี้ เพื่อนเราไปแล้ว
Someone traveled through here recently.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้คนเพียบเลยไม่รู้กี่คนไม่อยากเข้าไปเลย
เจอแล้ววิ่งมัน
Let's reposition here.
เอางั้นเลยเหรอ
เจอแล้วอืมมันเจ็บมันเจ็บเจ็บเจ็บ
Firing.
เขายิงหน่อย
อืมแม่งปิดประตูเพื่อนเพื่อน
Squad incoming. Spotted. Double timing it.
มันตามหลังมานะ
อืม
เดี๋ยวพี่ดักให้
ผมมาเจ็บตอนเนี้ย
Come up. Taking fire.
Getting shot at.
Kill confirmed. Another.
ไม่มีกระสุนด้วยชิบหายแล้ว
โอ้โหไม่ไหวว่ะเหี้ยแม่งเกาะม่วงได้ไหมได้ไหมลงมาได้ไหมมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
จะพยายามลงไป
I took an enemy's life.
ปั๊มยาแป๊บนึง
Healing.
มันอยู่ตรงที่ เลยเนี่ย
Watch my back.
ปั๊มยาแป๊บ
Trust in the All-Father. All-Father, give me sight.
Taking a knee. Patching up.
น้องขอ แป๊บ
Give me a sec. Recharging shields.
Reloading. Marking our surroundings.
เห็นไหมเห็นไหมออกเทน
I'm down.
อุ๊บโอ้หมัด
เพื่อนไปช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้ว
โอ้โหกูโดนหมัดเดียว
โอเค
Your time is not over yet.
กูจะหลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเราไม่ค่อยไปช่วยผมปั๊มมัน
<laughs> เริ่มจะง่วงแล้ว
ลงไปเองก็ได้ปะ
เฮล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 
You'll be all right. I gotcha.
จึ๊ก
เหี้ยแม่งเกาะม่วงเลยขอเกาะมัน ได้ไอ้สัส
Hostile over there. Marking our surroundings.
สแกนอะไรหรอ
ไหนวะแม่งหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
Battling the enemy. Reloading. I'm taking fire. Down the hostile escort.
Healing.
Round two.
ยิงอยู่ไหนวะ
Ah, this is taking too long.
Beginning ring countdown.
You're gonna have to move at my speed to make the next ring.
รอนะ ผมผมยังไม่ได้ไปนะรอก่อน
Recharging my shields.
ไหนมันยิงอยู่ไหน
ไม่มีไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละแถวนู้นแหละ
Fire. Replicator
โอ้ยิงระยะไกลเหรอ
ใช่มันเนี่ย
I have
เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
ไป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 
เพื่อนมันล้ม
มีจ๊อบมี jump pad ไหม
มีอยู่มี
ขายเฮี้ยนี่ไม่ได้ไม่งั้นเราแม่งไม่มีวง
รับไปสัตว์ แล้วกูจะขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นยังไงวะ ช่วยมันช่วยมัน
ขึ้นทางนี้ ชิบหาย
ไก่โชว์มายิงฟันให้พี่แล้ว
Contact with target.
They're shooting at me.
เดี๋ยวพี่จ๊อบอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะผมยังไม่ได้ไปนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงกันอยู่ มันจะตายแล้วไก่โชว์เร็ว
ไหนวะขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ตายแล้วตายแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ
ตามหน่อยมา cover หน่อยมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วโอ้ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
Contact with hostile.
ชุบมันก่อนก็ได้ไอ้นี่มันล้มอยู่กับพี่เนี่ย
You'll be all right. I've got you.
ชุบมันยัง
กำลังชุบ
Making contact with enemy.
ชุบมันชุบมัน
Up in the chimney.
Making contact with enemy.
Hold tight. I've got your back.
Taking a moment to recharge my shields.
Give me a sec.
ไหนวะกูหาไม่เจอเลย
แป๊บนึงนะคะ สวัสดีครับพี่นับ
Scanning the area.
Taking a knee. Patch it.
เติมเลือดก่อนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เติมยาก่อนเด้อพี่น้อง มาได้ยิงช่วยเด้อ
That entire
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าไม่ได้เติมยาอยู่
มาละ
Healing.
พี่มาละ
Watch my back.
The ring is not close.
ไหนมันอยู่ไหน
มันน่ายิงหมดแล้วแหละ
เออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว แม่งเจอแต่ปืนนี้วะ
ตัวแบก เลยนี่
Forty-five seconds. Ring ain't close. Oscar Mike, ladies.
เฮ้ย scope scope เหี้ย มัน Spitfire แม่งอันนี้หมดแล้ววะ
Taking a moment to recharge my shields.
เป็นปืนนี้ดีกว่า snipe เหรอ เอา snipe มาก็ได้วะ
Thanks.
ต้องการยาใหญ่
ใจเย็นเด้อ
There's a jump tower over there.
รับตาม มาเด้อ
เออ อีกแป๊บเดียว
Let's check out this area.
Warning. Ring movement in progress.
Ring's moving. Hustle.
It's go time!
ไม่ได้ยิงใครเลยเฮียจุกอย่างเดียวเลย
อืม
เริ่มมันกำลังขึ้นนะป่ะ รอด้วยรอด้วย วงกำลังบีบ
Care package being delivered.
ไปแล้ว มันขึ้นนะไปแล้ว
Care package incoming. Let's get.
รอด้วย
Target over there.
ทันไหมเนี่ย
เร็ว
เราไปอยู่ไกลโชว์ ทันไหมวะ <chuckles> ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บไอ้สัตว์ไอ้เวน
Sure are split up. Let's hurry up and regroup.
อืมโอ้โหเห็นไหม
โอ้ยเหี้ยเป็นดงเลย
In combat.
มึงแม่งก็ไม่รอพวกกูเลย
มันมงบอกมงบอกว่า
Reloading.
Un momento.
ปั๊มยาอยู่
รอไม่ทันกินมัน
I am Bloodhunter.
เติมเลยเติมเลย
ยิงกันตรงไหนวะนอกวงเหรอ
Marking our surroundings.
กำลังไปเออนอกวง
Time.
หนีเข้าวงเลยรอซ้ำเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าวงแล้วรอซ้ำเลย
Scanning the area.
เจอไหมเห็นไหมเฮ้ยใครยิงข้างหลังกูวะสวยแล้วอือหือ
Off the mic. I'm spotted.
เจ็บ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 ช่วยมา
It's on the way, amigos.
Another one. Dropping like flies.
Reloading. They're not getting back up from that.
ช่วยมา พี่ช่วยไหวไหมไหวไหม ยื้อก่อนแป๊บนึงกำลังไปกำลังไป
Taking fire.
Recharging my shields.
กระโดดไปนอกกำแพงนอกกำแพง
ตายยัง
Reloading.
Contact with hostile.
Two squads.
ไหนวะเข้าไปแล้วนะ
เข้าไปแล้วมันปีนมันจุกมันจุก
ไหนวะ เราล่วงแล้วล่วงแล้ว
Hostile right here.
Reloading.
Strong work. Finish the last of that enemy squad.
โอเค สวย
Final two. That's how we do.
แตกไว้
สวยสวยเฮ้ยสวยสวย
เฮียแม่งเจอแต่อันนี้วะเฮ้ยไม่เจอปืนไอ้สามหนึ่งวะ
<laughs> อยากเล่นอยากเล่น
เฮีย
One minute remains.
เคาน์เตอร์ไง
The ring is close.
ไอ้สัตว์เอ้ามีกระสุนม่วงด้วยวะเนี่ยสิ่งไรเฟิลซะหน่อยตามมันตามมัน
ทำไปรถ
The ring is close.
เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน
กูเลยกดยาเปลืองเลยเฮีย
ตูดของก่อนโอเคพอแค่นี้พอ
Taking a moment to heal.
มันไปไหนแล้ววะ
Thirty seconds remain. Safety is an arrow shot away.
อยู่นี่
วิงแมนไม่เอาจ้ากลัววิงแมนช่วยด้วย
มึงเจอสไนกูแน่มึงเมื่อกี้มันมีคนยิงมาจากข้างหลังพี่ไง
ไอ้เฮียนั่นแหละไอ้หุ่นยนต์หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
ตอนนี้วงเหลือกี่นาทีวงเหลือสิบวิโอ้โหชิบหายด่วนเลย
Let's check out this area.
มาลูก
เอ้า
Throwing jump pad.
กดผิดอีก นี่เหินฟ้าขึ้นมาเป็นไงหล่อไหม
Ring closing.
ไม่รู้อะ หล่อไม่หล่อไม่รู้อะกลัววงบีบ
Care package being delivered.
Care package incoming. Y'all earned this.
รีบไม่กลัวหรอกเว้ย
Just watch your backs.
Scanning the area.
เฮ้ย
ได้ยินเสียงของคนเดินแถวๆนี้ เดี๋ยวแล้ว
Let's target spot.
ชี้
Enemy spotted.
ไหนวะไม่เห็นวะไม่เห็นวะตรงนี้ไม่เห็น
Let's reposition here.
ติ๊กใหม่ได้ไหม
ไรเฟิลไรเฟิลไรเฟิล
เออพี่เอาไรเฟิลเหมือนกันแต่พี่หาไม่เจอ
มันอะ
Shots fired at me.
เห็นยังได้ยินเสียงไหมฟังเสียง ด้วย
Taking a moment to recharge my shield.
Healing. Watch my back.
หึ
เสียงที่ผม mark อะไร
เพื่อนเรายิงเหรอ
Give my shields a recharge.
Target over there.
เหลือสองตีเอง
ไม่เจอว่ะเจอแล้วอืมแม่งโดดลงพอดีไอ้เหี้ย
ผมไม่มีคอมเล่นด้วยโอเคครับผม
เกี่ยวหน้ามัน
Frag grenade set.
นั่งดูไปก่อนไอ้หนู
ไป
Hostile, my mark.
ไอ้ น้องน้องน้องเล็กแล้วล็อกเอ้ยไม่ใช่ตุ้ย
Battling the enemy. All Father, give me sight.
ไหนวะหลบอยู่ในหลืบหินน่ะ
วงสุด อืม
Let's check out this area.
วงเราวงเราอยู่นี่
Making contact with enemy.
เนี่ยเจอแล้วนะ
เก็บ
Taking fire!
นี่เด็นี่โดน
Popping smoke.
เนี่ยวะ
I downed a hostile.
โอ้โหกูเกือบตายเหี้ย
I am Blood Thunder!
อยู่กล่องฟ้ากล่องฟ้าเห็นไหมคอนเทนเนอร์ฟ้า
Marking our surroundings.
ธนูธนูเนี่ยอยู่เนี่ย
แน่ใจมันสแกนแล้วไม่เห็นนะ
One minute, scanning the area.
เมื่อกี้มันยิงกันกับพี่อยู่แสดงว่ามันวิ่งแล้วน่ะใช้ธนู
ว่าวิ่งเข้าวงแล้วแหละ
ทันไหมไหนอะไหนวะ
The ring is close.
ไม่เห็นเลย วิ่งเข้าวงแล้ว
หึ
ยิดเค
หือใครโดนวะ
ผมนี่โดนดูเด็ดรถ
ตามมานี่มานี่มาเข้าวงทางนี้
Taking a knee.
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแม่งเบากว่าธนูอีก
Patching up.
ไอ้เหี้ยพี่ยิงดอกละห้าสิบกว่าเอง
Giving my shields a recharge.
อืม
เหี้ยธนูแม่งโคตรโกงนั่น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 
เดี๋ยวเรากำลังไปเพิ่งนะผมผมก็เกาะอยู่ พวกพี่แม่งเกาะแดงกันหมดเลย
Bless me with sight.
เจอแล้วมึง
Give my shields a recharge.
เดี๋ยวกูรอ cover อยู่
โอเคมาแล้ว
Grenade out!
Let's go this way.
Arc Star!
โดน
Warning.
กูมือระเบิดไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะ ผมจะใช้บังกะลอเข้าไป พี่มา
We're inside.
โดน
เดี๋ยวแล้ว
Reloading.
ล้มไปเดี๋ยวซ้ำเลย
รอเพื่อนมาดีกว่า
ใช่ มันอยู่ไหนล่ะ
ก็มา ยิงหน้าแม่งเลย
หาที่หลบดีๆนะ
Scanning the area.
หึ
<laughs> On this field, you gotta be prepared for anything.
เจอนะ ไม่เจอ
ฮึบ
Eating lead!
ฮึบ
Let's displace here. Copy. Spotted.
ไก่โชว์ระวัง
เจ็บมากตอนนี้
Giving him the chimney.
ตอนนี้ผมเจ็บมาก
Giving my shields a recharge.
เพื่อนไปแล้วตามเพื่อน
Must go faster. Hit the ejector seat.
Reloading.
Old Painless knocking at the door.
กำลังปาอันติไป ใจเย็นนะ
Focus, people. Give my shields a recharge.
โดนเจ็บคอแตกคอแตก มันโดนลงล่าง
เฮ้ยยิงผิดตัวฮะ
นี่ทางนี้ข้างล่างข้างล่าง
เห็นแล้ว หมุนใต้สะพาน
เรียบร้อยล่วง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 
Rings nearby.
And then there were two.
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ไหน
I'm spotted.
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่เห็น
Give me a sec.
ความยาแป๊บ
ดูดิ
Recharging shields.
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะ เราจะยิงตายไหมเนี่ย มาร์กด้วยนะ
มาดิมาดิทางนี้ทางนี้
ไม่มีกระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้ว
ดูไว้ดูไว้ดูไว้เฮ้ย
โอเคเว้ย
เออ
สวัสดี let's go go ดีใจ ใจใจไงเฮ้ โอ้โห เป็นไงเป็น ไงครับ
You are the Apex Champions.
กดกด spacebar ไปจ๊อบครับนี่
อืม อืมอืม
ยูฮู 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 นี่ ปิดฉากเลยอู้ยเหี้ยนั่นสิบตัวโคตรแบก
ไม่ง อี
ถ้าเราตายดิโดนมันด่าเลยดิ
อืม